ไล่ลงมาแล้วเนาะครับ พี่น้อง เนี่ย เนี่ย เยอะแยะไปหมดเลยเนาะเนี่ย สบายดีมีสุขพี่น้องป้องป่ายสุขขู่สุขคนเนาะครับ ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนาจะนำพาให้เรายากจนนะครับ วันนี้บ่าวแอดจะพาไปเที่ยวไปชมวัวนะครับเนาะพื้นบ้านนะครับเพื่อนเลี้ยงหลายนะครับ อยู่บ้านอะไรตำบลอะไรไปเจอกับใครนะครับ ตามบ่าวแอดมาเบิ่งมาชมนำกัน วันนี้เราจะมาเคาะดูราคงราคาวัวพื้นบ้านเราระยะเวลาที่บ่าวแอดไม่ได้มานานแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงอ่าฤดูร้อนแล้วนะครับ พี่น้องว่าการเป็นอยู่การอยู่การกินอาหงอาหารของวัวที่เราจะเลี้ยง เราจะไปสัมภาษณ์อ่าคุณพ่ออ่าที่บ้านอะไรเนาะตามบ่าวแอดมาเบิ่งมาชมนำกันว่าเพิ่นซื้อหยังอยู่บ้านใดเนาะครับ ตามบ่าวแอดมาฟังนำกันนะครับสวัสดีครับ คุณพ่อครับ คุณพ่อซื้อหยังเนาะครับพ่อ
ชื่อแทน
ซื้อแทน
ครับ
อยู่บ้านใดเนาะพ่อ
บ้านทุ่งมน
ทางมนอายุจักปีแล้วครับพ่อ
ครับ โอ้อายุหกสิบหกแล้ว
หกสิบหกปีแล้วได้พี่น้องเอ้ยอีพ่อเพิ่นน่ะ
ครับ อ่า
คุณพ่อเลี้ยงงัวพื้นบ้านบ่พ่อ
ครับ
อ่างัวไม่มีจักโตครับพ่อคือหลายแท้
หัววังสามสิบตัวเนี่ย
สามสิบตัวเด้อพี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งอะ
ครับ
ลูกเพิ่นก็หลายอ่าช่วงระยะเวลาตรงนี้นะพ่อผมรู้อยากรู้ว่าอ่าการเป็นอยู่ช่วงอ่าหน้าฝนกับอ่าหน้าร้อนเนี่ยมันเป็นจั่งใดพ่อแตกต่างกันบ่หญ้าพวกหญ้าพวกอาหารการกินนะครับ
เออ ก็แตกอยู่
อ๋อ
ยามพุ่นก็มันบ่อยากมีบ่เลี้ยงนะ
บ่
มีแต่หัวแต่สวนเขาหลายละ
อืมเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งว่าแต่ละคนเลี้ยงวัวเยอะเนาะพ่อเนาะ
นะครับ
แล้วก็ชื่อชื่อหยังเด้อบ่อนเพิ่นเลี้ยงวัวหลายๆบ่อนบ่าวแอดเคยไปรีวิวคอกเพิ่นมาฉะนั้น
เออแคมทางนี่
ครับแคมทางชื่อหยังเนาะคุณ
เขียน
พ่อเขียงบ่
เขียน
เขียนคุณพ่อเขียน แต่ทีนี้คุณพ่ออะไรตรงเนี้ยนะครับ
พอแทน
คุณพ่อแทนเนี่ยเบิ่งงัวเพิ่นน่ะเยอะแยะเนี่ยพ่อเทียน
ครับ เยอะอยู่
สามสิบสี่สิบตัวพอได้เนาะพ่อเนาะ
สามสิบกว่าตัว
สามสิบกว่าตัวเนี่ยลูก
งัวน้อย
อ่าในราคาเนี่ยที่พ่ออ่าสมมุติอ่าตัวเล็กๆแบบนี้นะเป็นราคาอยู่บ่ครับพ่อ
โอ้โหขายบ่ได้ระยะนี้
ระยะนี้เราเก็บไว้ก่อนเนาะพ่อเนาะ
เออมัน ราคาตกต่ำ
โอ้
ตอนนี้นี่ ว่างปีสองปีหลังก็พอขายได้อยู่ได้ตัวละ หมื่นสองหมื่นก็ได้ตัวละสามหมื่นก็มี
ครับ อืม
โอ
แบบลูกเต้าเพิ่นได้ซะพ่อเพิ่นออกมาแล้วมัน
้
ได้ปีหนึ่งหลายบ่พ่อ
ก็ปีนึงก็แล้วแต่คือว่าปีละเก้าตัวสิบตัวก็มี
ครับ เออเพื่อเป็นเพื่อเป็นแนวทางให้ลูกหลานอยู่กรุงทอกกรุงเทพ
ไป ครับ
อยากเพิ่นอยากหันมาเลี้ยงงัวแบบนี้นะงัวพื้นบ้านเนี่ยพ่ออ่าต้นทุนมันต่ำอยู่บ่พ่อ
ก็บ่ได้มีหยังนะปล่อยไปธรรมชาติแบบนี้นะ
อ๋อ พอช่วงนี้มันบ่มีนาเข้าเนาะพ่อเนาะก็เลยเฮาต้องมาลัดเนาะย้านไป
ครับ ละเออยันไปเขาหัวเขาสวนเขา
ขึ้นถนนเข้าสวนเขา
เขาถนนเขารถเขาชนตาย
อืม
เขามีความผิดด้วยบัดนี้
ครับ
อ่า
เนี่ยคุณพ่อเพิ่นน่ะ สู้ชีวิตมากเลย
อ่า
เลี้ยงวัวพื้นบ้านน่ะ
เออ
อ่า เกือบสี่สิบตัวนะเล่นไล่เบิ่งแน่นี่งัวเพิ่นเนี่ยเบิ่งพี่น้อง เนี่ยงัวของคุณพ่อ
เอง
แทน ตรงนี้เพิ่นก็เลี้ยงมาจักปีแล้วครับทำอาชีพเลี้ยงวัวเนี่ยครับ
โอ้
คุณพ่อ
ก็เลี้ยงมาเรื่อยๆแต่ก็หลายปีแล้วนะสิบเป็นสิบเป็นปีสิบกว่าปีพุ่นละ
อืม สิบกว่าปีแล้วคุณพ่อบอกอาวุธเพิ่นเบิ่งเนี่ยเนี่ยคักมักหนังสตอกหนังสติ๊กเอาไว้ลัดลัดงงลัดงัว
อ่า จน ครับ ครับ
ขยายมาเรื่อยๆเรื่อยๆแม่นบ่พ่อ
ลูกก็จน
บ่าวแอ๊กก็จะมาพาเอื้อยน้องเนาะมาชมไข่คนพ่อเพิ่นเคาะ เบิ่งราคา อันนี้อัน งัวโคมบ่พ่อทั้งเบิดเลยเนาะ ลูกเต้าเพิ่นหลายเนาะพ่อเนาะ
มีอยู่
เนี่ย อันถ้าตัวขาวๆตัวนี้ล่ะเท่าใดล่ะพ่อ
ประมาณ แต่ถ้าแต่ก่อนนี่ก็ประมาณได้อยู่ในสองหมื่นบาทตัวนี้
เนี่ยสองหมื่น
แต่คุมื้อนี้อาจสิบ่ได้ดอก
กว่าๆนะ
ยังได้ก็ได้หมื่นกว่าหมื่นสี่หมื่นห้าก็ยังทั้งยาก
อ๋อ อืมมันราคาตกเนาะพ่อ
มันตกต่ำอือแล้วปีนี้นี่เฉพาะปีก่อนก็ใครกว่าอยู่
อืม ครับ
ปีนี้นี่บ่ได้เลย
ครับ หัวอกที่เป็นคนเลี้ยงวัวช่วงนี้ก็ราคาวัวก็ซบเซาเนาะแต่ตรงนี้ถ้าซบเซาเฮาก็บ่ปล่อยเด้พี่น้อง เพราะว่าหยังเฮาก็บ่ขาย
บ่ขาย เก็บไว้
เก็บไว้ เพราะว่าเป็นต่อทุน ในวันข้างหน้าเนาะพ่อเนาะมันก็ได้ลูกมาให้เฮาเพิ่มอีกเนาะพ่อ
ช่วงมันแบบว่าเฮารอไว้นะ
ครับ
บางเทื่อมันก็ขึ้นไง
ครับ
บางเทื่อมันก็บ่ขึ้นคือเว้านะ
ครับ
ก็ดีกว่าว่ะบ่อยากไว้ขายสโลไว้ก่อน
อ๋อ ครับ ถ้าจะเป็นผลดีสำหรับคนที่ต้องการอยากเอามาหางัวมาเลี้ยงช่วงนี้เนาะหาความมามาคุยกับพ่อได้เนาะอยากได้งัวไปหลอกไปเลี้ยงแบบเนี้ยเป็นผลดีช่วงระยะวัวที่เป็นกำลังตกต่ำนอกเหนือจากที่บ่าวแอดก็จะพาไปดูที่ตลาดโคกระบือหลาย ๆ ที่อ่าตามอำเภอต่างๆ ของจังหวัดนครพนมเนี่ยตรงนี้เป็นอีกแหล่งหนึ่งที่บ่าวแอดอยากแนะนำอยาก อ่าบอกเอ้ยอายเนาะมาได้เลยเนาะครับ อยู่บ้าน
มน
บ้านทุ่งมนตำบลคำเตย อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมมาถามมาไถ่ได้เลยเขาจะเลี้ยงวัวพื้นบ้านเยอะมากเลยคุณพ่อเขียนนั่นก็เกือบร้อยเนาะตรงนั้นน่ะ ติดถนนเลยตรงนี้เอ้ยอาให้ท่านใดสนใจเนาะครับงัวพื้นบ้านเนาะที่บ่าวแอดได้พาไปรีวิวให้ดูเนี่ยแต่ละตัวแต่ละตัวงามหลายพี่น้องเนี่ย ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่อ่ามันบ่ค่อยมีหญ้าเนาะพ่อเนาะ อ่าคุณพ่อนะจัดการไปได้เกี่ยวกับอาหารอาหารเสริมเลี้ยงตามธรรมชาติ
บ่บ่ บ่ได้ให้กินเลยอือ
อ๋อปล่อยไล่ทุ่งไปนี่เลยเนาะพ่อเนาะ
อือปล่อยนี่เอออ่านปล่อยไป
ตรงนี้ก็จะมีอ่าใครชอบวัวที่จะเอาไปขุนก็มีแต่งัวพื้นบ้านก็มี
ขอบคุณนกหัว
มีทุกอย่างอยู่ในบ้านบ้านเนี้ย
จะเลี้ยงธรรมดานี่ก็ว่า
อืมเพื่อจะปล่อยเลี้ยงไล่ทุ่งแบบนี้เลยนะพี่น้อง มาลัดเอาเพราะว่าย่านไปขึ้นถนนถนนไปอ่าเข้าหัวเข้าสวนอ่าชาวบ้านเพิ่นเนาะเฮาก็ต้องมาลัดพี่น้องเนี่ย แต่มันเป็นรายได้เนี่ยส่งเสริมรายได้ให้แก่ครอบครัวเป็นอาชีพอ่า อ่าการเลี้ยงวัวเลยเนี่ยเบิ่งแน่เพิ่นก็จะปล่อยให้เพิ่นไล่ กันแบบ ตัวเทิกเนาะพ่อเนาะ อืมพ่อเพิ่นก็เมื่อยย่างมาจากกิโลพ่อ
โยก็แล้วแต่
อืม เพื่อจะเป็นแนวทาง
ก็ไปนำไปเรื่อยนั่นนี่
เออช่วงนี้มันก็เป็นอ่าราคาวัวของเรามันก็จะ
ตกต่ำ
ตกต่ำแน่เนาะเฮาก็บ่ตกสำหรับอ่าราคาซื้อแต่เฮาก็บ่ปล่อยเนาะพ่อเนาะเฮาก็เก็บไว้
พอเราเป็นคนเลี้ยง
หกสิบหกปีแล้วนะเนี่ยเพิ่นยังแข็งแรงได้เนี่ย
บ่บ่แม่นคน บ่แม่นว่าคนที่มาขาย
อืม
ซื้อกำไรคือเขาแม่นแหละ
ครับ โอ้ไล่กันกึบอยู่เบิ่งแน่งัวเพิ่นน่ะพี่น้อง เนี่ยแต่ละเจ้าแต่ละเจ้าเด้อพี่น้อง อาชีพการเลี้ยงวัวเนาะแต่ก่อนบ่าวแอดในสภาวะที่นี่ที่พาไปเที่ยวไปชมเนาะเอ่อ ในพื้นที่จังหวัดนครพนมของเรานอกเหนือจากเอยอาที่จะไปหาตามตลาดโคกระบือต่างๆเนาะ ตรงนี้จะเป็นบ้านทุ่งมนตรงนี้เพื่อจะเลี้ยงวัวอ่าพันธุ์พื้นเมืองเนาะเยอะมากเลยช่วงนี้ราคาวัวเฮาก็ซบเซามันจะเป็นช่วงรอยต่อหน้าหนาวจะเป็นหน้าร้อนเนาะพ่อเนาะ ตรงนี้ก็คือเบิ่งแน่นี่ชีวิตการเลี้ยงวัวเนี่ยแต่ละผู้แต่ละคนที่เพิ่นมาตรงนี้จะเป็นอีกโซนหนึ่งใกล้ๆกันกับอ่าของคุณคุณลุงเขียง ตรงนี้ที่เพิ่นเลี้ยงวัวเยอะๆ ที่ เอฟ ซี เพิ่นทักบ่าวแอดมาเนี่ยเบิ่งเนี่ยเพิ่นก็จะมาลัดตรงนี้เนาะ ตรงนี้เพิ่นก็จะมาอยู่สอง สองท่าน เนี่ยเดี๋ยวบ่าวแอดจะไป สัมภาษณ์เพิ่นอีกเจ้าหนึ่งเนาะสองเจ้ารวมกันเกือบร้อยแล้วพี่น้องเบิ่งแน่เนี่ยแตกสวดๆอยู่ในงัวเนี่ยเบิ่งแน่ ก็อีกคุณพ่ออีกท่านหนึ่งเนาะสวัสดีครับ
ครับ
คุณพ่อชื่ออย่างเนาะครับ
ชื่อสง่า
ฮะ
สง่า
สง่าเนาะ
อืม
อยู่บ้านเดียวกันเลย เพิ่นก็มาเลี้ยงน้ำกัน มากินข้าวถอกข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อพี่ม่วนหลายเลี้ยงงัวจักโตคุณพ่อ
สิบกว่าโต
สิบกว่าตัวงัวพื้นบ้านบ่ครับ
อ่าพื้นบ้านเรานี่แหละ
อ๋อเนี่ยเบิ่งแน่นี่ด้านหลังเพิ่นก็จะมารวมกันเอ่อนอกเหนือจากตรงนี้แล้วจะไปเอาไปเลี้ยงอยู่ไสพ่อหรือว่าเอามาตรงนี้อย่างเดียว
บ่ไปเรื่อยๆแล้ว
ไปโอ้ไล่ทุ่ง
อืม ครับไล่ทุ่งไล่ทุ่ง
ปล่อยไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อย
จักจักโมงบัดนี้พากันกลับ
สามโมงกว่าก็กลับแล้วไหวกลับแล้วกลับ้แล้วก็
โอ ช่วงนี้หญ้ามันขาดแคลนหญ้าเนาะมัน
ย่างบ่อยากมี
ครับอันราคางงราคาวัวเนี่ยครับช่วงนี้
มันก็คือเฮ็ดนี่แหละคือคือมือนี่นี่แหละมันขายบ่ได้เลยแหละ
อืม
ราคามันต่ำหลายเขาก็ขายบ่ได้
อืม
เขาอยากได้สมมุติว่าเขาอยากได้หมื่นสี่หมื่นห้าเนี่ยเขาให้บ่ฮอดจักเทื่อหมื่นสองหมื่นก็ได้
ครับ
อืม
เป็นหยังคือบ่ไปเลี้ยงวัวอันอ่าโคขุนคือเขาวัวขุน
โอ้บ่ไหวบ่ไหวบ่มีทุน
อ๋อต้องใช้ทุนแม่นบ่พ่อ
โอ้ยเขาซื้อหัวอาหารซื้อหยังให้กินทนบ่
อืมก็เหมือนที่บ่าวแอดเนี่ยได้ไปเห็นไปสัมภาษณ์อยู่บ้านในอีกบ้านหนึ่งน่ะ
มัน
เพิ่นบอกว่าเลี้ยงวัวเนี่ยวัวขุนน่ะห้าตัวซ้ำว่าเลี้ยงให้เขาสองตัวอีกเราได้แค่สามตัวแม่นบ่หักค่านู้นค่านี้ออกเนาะเพิ่นว่าเนาะ
ว้าลางคนขาดถึงตินเป็นหนี้มืดบ่ยากเลยนี่ฮะ
อ๋อ
ถ้าเห็นมานี่ เป็นหนี้เป็นสินเขาครบ
อันนี้น่ะเป็นของเราขายตัวละหมื่นตัวละเจ็ดพันแปดพันก็เป็นเงินของเราบ่ได้หักหยังเลย
เออ เออ ของเฮาบ่ได้หักจ้างบ่ได้เสียหยังเขาเฮาไปเลี้ยงมันแค่นั้น
โอ้เบิ่งได้งัวเพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นจะไปแบบนี้ให้บ่แบบไล่ทุ่งนี่ให้บ่เนี่ยเนี่ย มาเป็นเอ่อคนเลี้ยงวัวแบบนี้น่ะ เป็นอาชีพสุจริตและก็เป็นอาชีพพื้นบ้านของเราเนาะพ่อเนาะ
เออ
ลูกหลานไปทำงานอยู่กรุงทอกกรุงเทพอ่าเพิ่นก็ส่งเงินมาให้พ่อเราก็มาเจียดมาซื้อวัวนี้มาให้บ่มันก็ขยายพันธุ์ไปบัดพี่น้อง เยอะแยะไปเบิดผู้ละสามสิบสี่สิบโตเนี่ย การเลี้ยงวัวถูกหลักเนาะพ่อเนาะแต่ช่วงเป็นเป็นเพิ่นให้ราคาเราก็ให้เนาะพ่อเนาะ
เออช่วงราคามันได้เฮาก็ได้อยู่
ครับ
เป็นช่วงๆอย่างนี้แหละ
อืมแต่มันยังช่วงนี้มันก็เรื่องเรื่องหญ้าเนาะพ่อเนาะ
เออเรื่องหญ้าเรื่องหญ้า
กินแต่อาหารแห้งๆก่อน
เออ
บางครั้งเราก็เฮ็ดนาแล้วเราก็ไปอ่า ปั้นเอาเฟืองไว้เนาะ
เออนี่ก็อัดไว้
อัดเฟือง
เป็นพันแล้วนี่อัดไว้นี่
ครับ
พัน
เพราะว่าเรามันโชคดีตรงนี้มันก็เริ่มทันสมัย สมัยก่อนมันบ่ได้มีแบบนี้เนาะเอาเป็นมัดเอาเนาะตีฟาดฟาดแล้วก็เอาใส่เล้าไว้เนาะ
อ่า อ่า เออ เออนั่นแหละมัดนั่นแหละ
แต่ตรงนี้เราก็มีรถเนาะมาอัดให้เฮาแม่นบ่พ่อ
อืม โอ้ยแต่จ้างเขาก็หมดเป็นหมื่นเกือบสองหมื่นพุ่นเด้ออาอัดเฟืองนี่
อื ม เนี่ย การเลี้ยงวัวเนาะครับ ถูกลักน่ะเฮาต้องมีแม่นไผที่จะเดินรอยตามคุณพ่อคุณคุณพ่อสง่าหรือใครก็ย่าง มันมีอันคาถาคุณพ่อสง่าเพิ่นก็บอกให้คือกันเนาะคาถาสามข้อในการเลี้ยงวัวเนี่ยหนึ่งคุณต้องไปหาพันธุ์สัตว์สองอาหารสัตว์
โอ้โห
สามการจัดการสัตว์ อาหารสัตว์ หรือว่าการจัดการสัตว์ และก็พันธุ์สัตว์เนี่ยสามข้อนี่แม่นไผท้องได้กระจ่างนะคือการเลี้ยงวัวจะไปเลี้ยงวัวเลี้ยงหมู ปังแน่นอน เพราะว่าอย่างพันธุ์สัตว์ คุณไปศึกษาดีแล้วบ่เนาะพ่อเนาะในการที่ว่าคุณจะลงทุนอะไร จะไปเลี้ยงวัวเนี่ยคุณต้องไปศึกษาก่อนคุณจะเอาวัวพันธุ์อะไรเห็นไหมแบบตรงนี้แบบคุณพ่อเพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่ไปเลี้ยงวัวขุน แต่คุณพ่อเพิ่นบอกว่า มันมีค่าใช้จ่ายหลาย แต่เพิ่นมาเลี้ยงวัวพื้นบ้านแบบนี้นะเป็นของเพิ่นเบิดทุกทุกบาททุกสตางค์เพิ่นว่า หนึ่งพันสัตว์ไปเห็นแล้วแบบคุณตั้งใจแล้วว่าจะมาเลี้ยงอ่าวัวพันธุ์พื้นบ้านของเราเนี่ย เนี่ยมาหาพ่อสง่าอยู่บ้านทุ่งมนหรือพ่อ
แทน
พ่อแทน เนี่ย อยู่บ้านทุ่งมนนี่ได้เลยครับ มีเบอร์โทรเบอร์โทรจำได้อยู่บ่เบอร์โทรนะเพื่อมีอ่า
พอแทนพอแล้วไปว่า โอ้บ่โท
ลูกนี่เนาะครับ ไม่มีก็ โทรมาหาบ่าวแอดได้ ผมพามาก็ได้แต่ตรงนี้โทรมาสอบถามแล้วมาคุยกันเองกับคุณพ่อสง่าคุณพ่อแทน เนี่ย ได้เลยเหมือนพ่อเขียนน่ะ อ่าเพื่อเลี้ยงวัวกันได้ก็เกือบร้อยโตไปได้พี่น้อง
โอ้เกือบร้อยเลยนะแปด
ไล่ออกแต่ละเช้าแต่ละเช้านี่ปุ้ยสันอ่อน ตรงนี้ อ่าเห็นบ่เนี่ย ก็จะมารวมตัวกันตรงนี้เห็นบ่ สักพักหนึ่ง เราไม่ได้เป็นลูกจ้างใคร เป็นนายของตัวเองเนาะพ่อเนาะพองัวมันอยู่ก็ไปแขวนปอกแขวนเปเนาะ
แม่น เออ
อ่ามีอ่าติ๊บขอกติ๊บเข่าบางคนเนาะเฮ็ดติ๊บเฮ็ดหยังสานตอกสานติ๊บบางเทื่ออีพ่อเพิ่นสานหอกสานแห
เออ
มันเป็นชีวิตของคนอ่าเรียบง่ายของคนอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้อง เนี่ย การกินการอยู่เฮาก็สบายเนาะพ่อเนาะเฮาก็มีหน้าที่ตรงนี้เฮาก็ไปทำงานเฮาแล้วก็ มื้อนี้ก็ เอางัวมาปล่อยเนาะพ่อเนาะ
เออได้เวลาปล่อยงัวก็ปล่อยตอนเช้าเฮ็ดเวียกเฮา
ครับ ครับ
งานบ้านเรา
เนี่ย
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
อ่ะช่วงถ้าเป็นหน้าหน้านี่จะเอาไปไว้ไสพ่อ
นานาเฮาก็
มีคอกอยู่เนาะ
บ่แล้วเอาไปเลี้ยงคือกัน เข้าป่าเขาดงเออ
ป่าป่าป่าทั้งพ่อเกียนอยู่เพิ่นบ่
ไปทางพุ่นแหละ
โอ้ไปเจอกันอยู่เป็นร้อยๆตัว
ไปรวมกันเลยแล้วบ้านนี้
แม่น
หลาย
พ่อเขียนนะเพิ่นว่างัวเพิ่นหลายตัวเวลามัน มันท้องมันเสื่องลูกอะไรบ่พ่อ
แม่นแม่นแม่น มันไปรักได้ลูก
อื
อืม
ม
มันไปรักได้ลูกเหี้ย
ครับ มันหลายตัวเฮาบ่เบิ่งบ่
มันหลายเบิ่งบ่ทันเบิ่งบ่นั้น
บ่ทัน ขนาดวันนี้ผมผมยังตาลายแล้วผมเบิ่งงัวของพ่อ
<laughs> งัวเราหลายงัวเราเขียนฮะ
ครับ
อืม มันบ่หลายคือเพิ่น
เนี่ย คุณพ่อสองท่านเนาะวันนี้ อ่า เพิ่นก็เคาะเบิ่งราคงราคาแล้วเพิ่นก็บอกว่า ถึงจะเคาะไปมันก็ อ่าบ่ได้ปล่อย เพราะว่ามันยังถูกอยู่เนาะพ่อเนาะหรือว่ามีคนสนใจมาคุยกันได้เลยเนาะที่บ้านทุ่งมนเนี่ยมาถามได้เลย อ่า พ่อแทน พ่อสง่าแบบเนี้ยมาถามไปเขาก็รู้เบิด
พอเขียน
มันไม่เหมือนอยู่กรุงเทพนะพี่น้อง มาแถวบ้านเราเรารู้อยู่ อ่าบ้านทุ่งมนตำบลคำเตยอำเภอนะอำเภอ
เมืองเมือง
เมืองจังหวัดนครพนมของเรารู้กันเลย ตรงนี้ไปถามไผก็ได้อยู่ในบ้านเนี่ยนะในการเลี้ยงวัวเนาะไผสนใจ นอกเหนือที่จะไปเลือกดูที่ตลาดโคกระบือก็มีที่นี้อีกที่หนึ่งที่บ่าวแอดอยากขอแนะนำเอื้อยอายน้องนุ่งที่สนใจในการอ่าเลี้ยงวัวช่วงนี้เนี่ยมาถ่ายมาถามได้เลยอ่ามันจะเป็นเคล็ดลับในการอ่าเลือกซื้อเลือกหาวัวเนาะพี่น้องเนี่ยมาคุยโดยตรงที่อ่าคนเลี้ยงวัวโดยตรงเลยเนาะ ดู ในการเลี้ยงวัวพื้นบ้านนะครับสร้างเสริมรายได้ให้แก่ครอบครัวที่บ่าวแอดอ่าอยากนำเสนอ เพื่อเป็นแนวทางให้เอื้อยอายที่สนใจในอาชีพการเลี้ยงวัวเนาะครับเบิ่งแน่เกือบร้อยตัวนะตรงนี้สองท่านที่เพิ่นมาเลี้ยงเนาะ เนี่ยอยู่บ้านทุ่งมน อ่า ตำบลคำเตยอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมของเราเนาะมันจะมีวัวพื้นบ้านเยอะแยะที่เพิ่นสนใจเนาะเนี่ย ตัวละหมื่นสองหมื่นเนี่ยเจ็ดพันแปดพันก็มีเนาะครับที่พ่อคุณพ่อเพิ่นเคาะให้บ่าวแอดเนาะใน คอกของเพิ่นเองเนาะสามสิบสี่สิบตัวตรงนี้ นี่ก็เกือบร้อยเนาะครับตรงเนี้ยสองท่านเพิ่นมาเลี้ยงเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย น่ารักลูกเพิ่นกับหลายแต่เบิ่งเนี่ยเนี่ย แต่ละตัวแต่ละตัวนะพี่น้อง สนใจเนาะที่บ่าวแอดอ่าได้พามาเบิ่งมาชมเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นวัวพื้นบ้านเลี้ยงแบบไล่ทุ่งเนาะคุณพ่อ เนี่ย วัวตัวผู้เพิ่นก็ เล่นไล่กันกึบอยู่นะพี่น้อง อืม อืมอันนี้ก็ตัวแม่พันธุ์เนาะเนี่ย เนี่ย อันนี้คือมันจะแตกต่างกับอ่าการไปเลี้ยงวัวขุนเนาะพี่น้องเพราะว่าอย่างไปเลี้ยงวัวขุนเนี่ยค่าจัดกงจัดการค่า อ่าหัวเอาหอกหัวอาหารมันต้องเปลืองหลายอย่างแต่ตรงนี้นะคือวัวไล่ทุ่งของเฮาน่ะก็คืออ่าคุณพ่ออ่าเขียนหรือว่าคุณพ่ออ่าแทนคุณพ่อสง่าเพิ่นบอกบ่าวแอดเนาะบอกว่ามาเลี้ยงตรงนี้คือเป็นของเฮาเบิด จะขายตัวละ แปดพัน เก้าพันหรือว่า ปล่อยไปในราคาหมื่นสองหมื่นนี่ก็เป็นของเฮาเบิดบ่ต้องอ่า หักค่าใช้จ่ายอย่างออกเนี่ยตรงนี้เนี่ยเห็นบ่วัวพื้นบ้านเนี่ย เนี่ย เนี่ย เยอะแยะไปเบิดเลยพี่น้องฮะ ลูกมันก็ตัวน้อยๆน้อยๆฮะ ตาหักตาแพงเนี่ย แต่ละตัวแต่ละตัว แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูหน้าฝนอ่าวัวมันก็จะอ้วนท้วนสมบูรณ์นะเนี่ยมันก็จะไล่ไปตลอด เนี่ยไปเรื่อยๆเนาะครับเนี่ย อืม อืม สองท่านเพิ่นก็จะมาซอยกันเนาะลัดงุงลัดวัว อืม แต่ละตัวแต่ละตัว การเลี้ยงวัวเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามที่บ่าวแอดอยากขอแนะนำเนาะนี่มาได้เลยเนาะมาสัมผัสมาเห็นเนี่ย มันจะโชคดีตรงที่เราได้ไปเห็นมุมมองในการเลี้ยงวัวอ่าไปถามจากปากคนผู้เลี้ยงโดยตรงเนาะครับแล้วเราจะ ได้คุย ได้เว้ากันเนาะว่าเอองัวตัวนี้เป็นอย่างนั้นงัวตัวนี้เป็นอย่างนั้นเราจะไปเห็นนอกเหนือจากที่เราจะไปดูที่ตลาดโคกระบือที่บ่าวแอดย้ำเสมอเนาะครับตรงนี้ก็คือเป็นอีกที่หนึ่ง ที่น่าสนใจเนาะครับเนาะในการมาเลือกหาวัวเหมือนเอื้อยอายที่มันทักบ่าวแอดมาบอกพาไปเบิ่งวัวอีกแน่บ่าวแอดเนี่ยบ่าววันนี้บ่าวแอดก็จะพามาดูวัวไร่ทุ่งเนาะที่เพิ่นเลี้ยงแบบ ไร่ทุ่งเนาะปล่อยไปเรื่อยๆเข้าป่าไปเรื่อยๆพี่น้องบัดนี้น่ะ เลี้ยงวัวเนาะครับเนี่ยเพิ่นก็จะไล่เข้าป่าไปเรียบเรียบร้อยเนาะวันนี้เนาะเพิ่นจะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเงื่อนนับน้อยจะไปเจอกันที่นู่นอีกเป็นร้อยสองร้อยสามร้อยตัวไปได้พี่น้องเพิ่นจะไปเจอกันอยู่ในป่าเนี่ยเพิ่นกำลังไล่เข้าไปอยู่เนาะพี่น้องไปจะไปเห็นกันอยู่พุ่นเพราะว่ามีแต่คนเลี้ยงวัวแบบพื้นบ้านเนาะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ตรงนี้เนี่ย สร้างอาชีพเนาะ บ่ต้องไปใส่เบิ่งแน่ถ้าเพิ่นเคาะหรือว่าเพิ่นขายหรือว่าเพิ่นปล่อยไปเนี่ยแต่ละตัวแต่ละคอกสุดยอดมากเป็น รายได้ให้แก่ครอบครัวเป็นเงิน ทุนเนาะครับถึงจะเป็นเงินจมแต่มันจมแบบ เป็นเงินก้อนใหญ่เนาะครับพี่น้องในการเลี้ยงวัวไร่ทุ่งของบ้านทุ่งมนตำบลคำเตย อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมของเรานะครับ บัดนี้บ่าวแอดก็พามาเที่ยวมาชมเนาะครับเนาะอ่า วัวที่บ้านทุ่งมนของคุณพ่อสง่าด้านหลังของบ่าวแอดบัดนี้บ่าวแอดกับพ่อสง่าสิขออำลาพาจากก่อนเด้อพี่น้องขออยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมั่งมีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครพนมปกปักรักษาเอื้อยอายน้องนุ่งให้อยู่ดีสบายสุขคู่สุขคนนะครับรุ่งเรืองเรืองเลื่อม อ่าทำกิจการ อ่าเกี่ยวกับการเลี้ยงวงเลี้ยงวัวก็คอยปัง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 ได้ลูกวัวหลายๆเนาะครับเนาะเฮงๆรวยๆทุกคู่ทุกคนนะครับเดี๋ยวไปละเด้อฮักหลายแพงหลายบ๊ายบายครับ